อัปเดตปืนฮิวใหม่ล่าสุดนะครับผมอันนี้เป็นกระบอกแรกนะครับผมซึ่งอีกกระบอกนึงเนี่ยนะครับผมพยายามวิ่งหาแล้วแต่มันหาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งที่โซนอ่าที่หน้าล็อบบี้แล้วกันนะครับผมนะนี่ฮะปืนนี้มีชื่อว่า Terment Sniper นะครับผมซึ่งเป็นปืนฮิวนะทุกคนนี่นะครับ Treatment Sniper นะครับหรือว่า Treatment Sniper นะเป็นปืนฮิวนะครับสามารถใส่ของแต่งได้ สอง อันก็คือปลายปืนนะครับผมแล้วก็ magazine นะครับซึ่งปลายปืนกับ magazine ที่เซิร์ฟเพจเนี่ยมันยังไม่มีอัปเดตอะไรมากหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ปืนเฉยๆนะซึ่งพอใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับผมนะเอาเป็นว่าให้ดูโมเดลปืนเฉยๆนะครับผมซึ่งความสามารถของปืนตัวนี้นะครับผมมันคือปืนฮิวนะครับผมหรือว่าปืนเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อเรายิงใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเลือดของฝ่ายตรงข้ามจะลดแทนนะครับผมแต่ว่าถ้ายิงใส่ฝั่งเราเนี่ยเลือดของฝั่งเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นคล้ายๆกับปืนฮิวที่เป็นปืนพกอ่ะทุกคนจำได้ไหมเออมันก็เป็นอ่าระบบการทำงานแบบเดียวกัน แต่ว่ารอบนี้จะมาเป็นในส่วนของปืน sniper นะครับผมและเวลาเรายิงเต็มร้อยใช่ไหมเราก็ต้องรอให้มัน cooldown นะครับผมเนี่ยเห็นไหมจากเต็มร้อยก็จะลดลงมานะครับผมแปดสิบ เก้าสิบ หกสิบอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเมื่อมันลดลงมาจากร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถยิงได้ปกตินะแต่ว่าเวลาตอนเรายิงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละสิบ สิบ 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 สิบนั่นเองนะครับผมทุกคนครับสำหรับปืน Heal Sniper นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าปืน Treatment Sniper นะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดูอีกกระบอกหนึ่งนะครับผมซึ่งอีกกระบอกหนึ่งนะครับผมจะเป็นปืนลูกซองนะครับผมซึ่งเป็นปืนตัวนี้นะครับผมมีความสามารถหรือว่าการทำงานเนี่ยเหมือนกันนะครับผมนะก็คือปืนฮิวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาเรายิงใส่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับผมมันก็จะเกิด damage นะครับผมซึ่งทำความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ายิงใส่ฝั่งเรามันก็จะเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า damage ที่ยิงใส่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ damage ที่จะเพิ่ม เอช พี ให้เพื่อนเราเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็สำหรับปืนสองตัวนี้นะครับผมเป็นปืนชนิดเดียวกันกับปืนฮิวเลือดนะครับผมซึ่งเป็นปืนฮิวเลือดที่คล้ายๆกับปืนพกอะเอาง่ายๆทุกคนจินตนาการดูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปืนพกนะครับผมแต่ว่าในส่วนของปืนพกเนี่ยนะครับผมมันจะมีแบบกระสุนใช่ไหมมันจะจำกัดกระสุน แต่ว่าไอ้พวกปืนฮิวที่เป็น sniper กับลูกซองนะครับมันจะไม่จำกัดกระสุนนะครับก็คือยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับผมพอมันชาร์จครบร้อยเงี้ยปืนมันก็จะไม่สามารถยิงได้ ก็ต้องรอให้ชาร์จมันหายไปก่อนนะครับผมนะถึงจะสามารถยิงได้หรือว่าให้ชาร์จมันลดลงมาจากร้อยหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถยิงฮิวให้เพื่อนได้ตามปกติแล้วนะครับปืนนี้ก็อยู่ในช่องสล็อตของพวกอ่าสล็อตที่หนึ่งสล็อตที่สองนะครับผมนะและถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามในช่อง TikTok เค ดี ซี Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับ